เรียนจีนกับเหล่าชื่อกระต่าย สวัสดีค่ะ 大家好，你们准备好了吗？如果准备好了，我们开始上课。วันนี้เรายังอยู่ในหน่วย可爱的动物สัตว์น่ารัก โก โก สุนัข เมา เมา แมว ยา ยา เป็ด เหนียว เหนียว นก หมา หมา ม้า เรามาฝึกท่องคำศัพท์กันนะคะ หมา เมา ยา เหนียว โก หมา เมา ยา เหนียว โก หมา เมา ยา เหนียว โก แปลว่า ม้า แมว เป็ด นก สุนัข ภาระงานวันนี้ให้นักเรียนทำใบงานที่สามนะคะ นี้ก็จะเป็นหน้าตาของใบงานที่สามค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ก่อนอื่นเหล่าชื่อต้องขอโทษผู้ปกครองและนักเรียนด้วยนะคะ ข้อที่เหล่าชื่อวงกลมนี้เหล่าชื่อได้พิมพ์ผิดลงไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนคำว่าหมาที่เป็นภาษาจีนไปแทนคำนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้วนะคะ วันนี้เหล่าชื่อก็เลยมีประโยคสั้นๆมาสอนนักเรียนพูดนะคะ ก็คือ水灯节快乐水灯节快乐แปลว่าสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ今天我们学到这儿，再见แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ。